ตัวแรกครับ ตัวแรกไม้แรก แล้วเป็นข้างที่ไม่ถนัดด้วย แต่มาเล่นได้ไหม ปวดแขนน่ะ เร็ว
สตรอเบอรี่
มันข้างมันไม่ถนัด
ไม่ถนัดก็เล่นได้
อ่ะ ให้แฟนเล่นต่อนะ ไม่ต้องปิดเบรกเยอะนะ ไม่รู้
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม น่าจะบึกนะ เพราะคันเป็นคันสปรินไงลอก300 กว่าบาทไง <laughs> คัน
300ก็เสียวได้
พันกว่าบาท
เสียวที่มันจะพังเนี่ยแหละ
อะไรวะโอ้โห
เดี๋ยวที่ตักก่อนแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ยนี่เซียนสวายปะเนี่ย โอ้ยสวายอีกแล้วครับ
น่าจะใช่
ใช่อะไร ไปไหนอ่ะ
หายบอเลย
ไปหาฝรั่งแล้วเหรอ เราต้องซอรี่เขาไหมอ่ะ เราต้องบอกเขาไหมอ่ะ
บอกว่า
เผื่อมันไปเกี่ยวของเขาไง
อ๋อ
พูดไม่เป็นนะ อืม น้ำแบบว่า น้ำเดือด
ใหญ่ใหญ่
อะไรใหญ่
น้ำใหญ่
ฮะ
น้ำใหญ่
บ้าบอ อย่าไปหาคุยกับใครเขานะ น้ำเดือดเลยทุกคน นี่แบบน้ำเชี่ยวมากอะตรงเนี้ยเหมือนอยู่แถวแถวบางปะกงอะ ตัวนี้กี่โลคะ
25 โล
25 โล
เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่รู้สิกี่โล อุ้ยใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อะไรใหญ่
น้ำใหญ่
บอกว่าอย่าไปหาคุยกับใครเขาแบบเนี้ย ใกล้ถึงยัง
เอาน้ำตักราด
โหแล้วเนี่ยเดี๋ยวแล้วเขาจะเอากล้องไว้ตรงไหนอ่ะ
ราดตรงไหนดีวะ ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
ไม่ได้เดี๋ยวมันขาดตอนเดี๋ยวหาที่ตั้งก่อน อ่ะอยู่ตรงนี้ไปก่อน มาแล้วมาแล้วทุกคน5 นาที นี่เยอะปลาแบบชิลมากอ่ะ
ตัวมันใหญ่นะ
เขาบอกว่าตัวมันใหญ่5 นาทีแล้ว
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่อยู่ เมื่อยมือแล้วเนี่ยมือแดงเลยเนี่ย
มาตักให้หนูเลย
เนี่ยจะมาที่ไหนเห็นลาดน้ำไว้แล้วมันเจอกับคนนานๆนี่น่าจะมีไซส์
ใช่ไหมน่าจะมีไซส์ใช่ไหม
ครับ
แต่เขายกเลิกปลาใหญ่ไปแล้วนี่
ก็กำลังจะเริ่มประมาณสักปลายเดือนนี่แหละ
ถ่ายของหนูไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
<laughs> มันมีอยู่คราวก่อนที่ว่า
<laughs> ถ่ายรูปไว้ก่อนได้ไหม
พรุ่งนี้จะเริ่มลาวใหญ่
ใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่อยู่
ใหญ่
ตั้งแต่ตกมาตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว <laughs> ที่ตกได้นะตรงนั้นมีแต่ไซส์พวก10
จริงปลาไซส์
โล20 โล
ปลาไซส์นี่มี
อันนี้น่าจะ30
หลายสิบตัวอยู่นะมันนานๆเข้าที
นี่แบบน้ำเดือดเลยอะ เปิดแก๊สแรงไปหน่อยน้ำเดือด
อันนี้ความยาว
ว้าว มาอยู่นะวันนี้มาอยู่
เข้ากี่ตัวละสุดท้าย
3
สามตัวละ ก็คือบางวันเข้าอยู่
มาทุกทีก็ไม่เห็นเงียบ คนอื่นเข้ามาบอกอ๋อเงียบเงียบแต่เรามาก็ได้ตัวอยู่แต่ว่าถามว่าได้มากได้น้อยแค่นั้น
เนาะ เข้าคา
ได้อะไร ได้สวายได้บึกได้โห่อะไรเงี้ย ปลาจีนไม่เคยยังเคยได้เลย
ปลาชิ้นเล็กๆอยู่
ใช่ปลาจีนยังเล็กอยู่
มาแล้วค่ะลอยลำมาแล้วค่ะ
อ่ะมาตักเลย เอาไหม
ไม่เยอะกว่า เยอะไม่ค่อยดี140ได้รถความยาวนะ
จะเดินไปไหนนักหนาเนี่ย
ขวาครับขวา
ขวาบอกใครก่อน
ไปกวนคันนั้น
ขอบคุณครับ
ครับ
เออ
ขวาครับขวา เอ้เอาเตรียมถังมาตักราดน้ำเนี่ย
แต่บ้างก็ช่วงที่ผู้ชายไม่ชอบ
เฮ้ย ตรงนี้มีหลุมป่ะ
หลุมอะไร
หลุมปลาบึก
รู้ได้ไง
ขึ้นอย่างเงี้ยใช่เลยหลุมปลาบึก เนี่ย เอาเหยื่อมาทิ้งไว้ตรงเนี้ย บ่อยๆแล้วก็หย่อนแค่ตรงเนี้ย
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเป็นหลุมปลาบึก
โอ้โหน้ำขึ้นขนาดเนี้ย
ไหนน้ำอะไร
บึกแน่ๆ ตัวเนี้ยตรงเนี้ย
น้ำวนตรงเนี้ยนะ
ปลาบึกนอนอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง
อ๋อไอตัวนี้มันมากวนใช่ไหม
ตัวเนี้ยมันกวน มันก็เลยวิ่งหนีแล้วออกไปแล้ว
มันไปแล้วเดี๋ยวพอตัวนี้ไปมันก็มา
เดี๋ยวมันก็เข้ามาคืนตรงเนี้ย เนี่ยเป็นหลุมนอนมันไม่เชื่อ
ชี้เป้านะคะ ชี้เป้าตรงนี้ตรงนี้ตรง
ลุงลองลงไปดิ
ไม่กล้าเข้าไป
นี้
มันจะเป็นแอ่ง
เออ
มันจะเป็นแอ่งปลาเลย
เหมือนกับที่ในคลองป่ะ
มันนอนอยู่ ฮะ
ในคลองเวลาน้ำเยอะปุ๊บจะเป็นหลุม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 
ใช่ใช่เหมือนกันเป็นหลุม
เออ
คล้ายๆหลุมปลานิลนี่แหละแต่มันหลุมมันใหญ่
ใช่ บางทีน้ำในคลองมันแห้ง หลุมเต๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
หุย
ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
วันนี้เขาฮอตนะเนี่ยวันนี้เขาได้ตัวใหญ่สองตัวแล้วนะ
โอเคสอง
อ่ะราดน้ำตรงนี้
เล็กกว่าตัวเมื่อเช้า
เล็กกว่า
เล็กกว่าตัวเมื่อเช้าหน่อย ไวกว่าด้วยนี่5 นาทีเองเมื่อเช้าตั้ง6-7 นาที
ราดปากราดปาก กินอีกแล้วครับ อันนี้สปินกินนะครับอ่ะ
อ้าวดูจริงเหรอพี่ มันมา อยู่ไหม
ไม่ก็ดีหรอนะให้ติดเอาก่อนประเดิมตัวแรก
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
นั่นแหละ ก็เยอะกว่าสัก300 โลก็ได้ไหม
เยอะอะไรเนี่ยหมุนอย่างเดียวเลย
สบายอะไรอย่างนี้
ตอนหนูก็ต้องหลังโค้งๆลูก
พี่เจ็บหลัง
พี่เหมียวทำอะไรพี่ติ๊ดปะเนี่ยทำไมพี่ติ๊ดเขาปวดหลัง
ชอบหักโขม
ไม่ใช่ด้วยอ่ะ
พี่พิษเอาที่ตักมาตัก
กูทำอะไรเนี่ยหมุนกลับมาอย่างเดียวเลย
เฮ้ยปลานิลเหรอ
จริงเหรอปานีหนูได้กับข้าวแล้วเนี่ย
ปลานิล
ตัวเอง
เฮ้ยไอพี่เคตกอยู่ตั้งนานมันไม่กิน
ตัวเอง ตัวเอง ไม่แต่ว่
เดี๋ยวเอาสวิงกันดิ
าบัตร
โอ้โหเอากลับบ้านได้ด้วย
พี่วิทย์ฟัง บัตรเราอ่ะเขาหยอดกล่องไปแล้ว
ไม่เกี่ยว เย็ดเป็ด
บักเอฟเลย
เข้าฝูงป่ะ
เข้าดิกลางๆเนี่ย กินอีกแล้วครับ
สุดยอดปะล่ะคามืออ่ะ
ยอดเลย ไอ้นี่ ข้ามือเลย
เร็วๆมันขึ้นมาเร็วๆตีอีก
นี่ไม่ได้จุดหรอก
เอามือด้วยเอามือด้วยยังไง เฮ้ยทำไม่ได้ด้วยครับมือ
ก็ถือไว้มันก็คามือหมดอะ
อ้าวเรามีคลิปเป็นหลักฐานนะ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยน้ำเดือด แล้วเราจะตักยังไงเนี่ย
ต้องเอาปลานิลมาวางข้างนอกก่อน
นะเต็งมาเต็งเอาปลานิลออกเดี๋ยวเขาจะดึงมันไว้ โอ้ยไปแล้ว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  อ่ะถือกล้องด้วยสิ
โอเคให้เจ๊หน่อยเล่น เฮ้ยไม่ข้ามือนะ นี่
มาแล้วครับทุกคนมันไม่ยอมเรา ไม่ยอม มาแล้วมาแล้วนี่ไง เอาไป
ดังลอกดังเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอสเอส เออพอดีเลยได้คลิปพอดีเลย ลอกร้อง
มันไม่มา
คลิปรอบ3ของน้องหน่อยนะครับ
มันไม่มาเนี่ยเหงื่อไหลแล้วเนี่ย
<laughs> ทางนู้นเขาก็ได้ปลาเดี๋ยวด้วย
EP 3แล้วนะเนี่ย
EP 3นะ
เดินถอยหลังมันก็มานะเราต้องลองเดินถอยหลังดู
อย่าเดินถอยหลังดิเอาเปรียบป่า
เต้งมาเปลี่ยนมา มาเร็ว
<laughs> โอ้
ไม่ไหวก็ต้องไหวแหละมาเหอะ มันเนี่ยดูดิมือแบบแดงแล้วเนี่ย กิน2คันเลยอ่ะ
สุดยอด วันนี้สายฟ้าทำงานครับ
อุ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ยใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
หืม
เห็นไงเล่า
มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ทำไมมันเหนื่อยจังวะ
<laughs>
โอ้ยทางนู้นก็ขึ้นแล้ว
มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งตัวครับ กับเจ๊หน่อยครับ อันนี้ก็คงจะเป็นปลาบึกอีกตามเคยครับ นี่ก็ ดึกแล้วนะครับ ประมาณสักทุ่มกว่าๆแล้ว
อันนี้จริงมันก็กินนะมันก็กินเรื่อยๆอ่ะ
มันก็กินนะครับ แต่ก็กินเรื่อยๆ มันไม่ได้กินแบบ
ไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ติดๆกัน ไม่ได้จัด จ้านขนาดนั้นครับ ก็ต้องตีแช่กันหน่อย ก็ถ้าคนใจร้อนก็คงอาจจะไม่ได้ตัวครับ เราก็ไปได้เรื่อยๆ
ทำไมมันเข้าไหวอ่ะ
สำหรับคันที่ใช้ก็คัน10ฟุตนะครับ10ฟุตลอกก็ตัวสปินตัว300ครับ
หนูโดน
แล้วก็ ตะกร้อที่ใช้ก็จะเป็น ตะกร้อเบาชิ่งล่างครับ ชิ่งก็ประมาณ 3-4 นิ้ว ครับ เป็นตะกร้อเบานะครับ ตกที่นี่อย่าใช้ตะกร้อหนัก เพราะปลามันจะกินระแวงมากแล้วก็เราต้องใช้ตะกร้อเบาๆ ตีก็เลยกลางบ่อไปนิดนึงครับ ก็ กินละ แต่ก็ต้องรอใช้เวลานิดนึง ตะขอ ส่วนมากที่ผมใช้ ก็จะอยู่ประมาณเบอร์15เบอร์14เบอร์15ครับไม่เกินนี้ที่นี่นะครับสำหรับที่นี่ ที่ K11 นี้ ชิ่งหน้าเราก็ใช้แค่ ชิ่งหน้า ตะขอชิ่งหน้าก็อยู่ประมาณสัก ตีไปเลย5นิ้ว ประมาณนี้ หรือจะใช้สั้นกว่านี้ก็ได้3นิ้วอย่างนี้ก็ได้ครับ จะได้เหมือนกัน มันก็จะติดกินชิ่งล่าง ชิ่งข้างก็กินนะครับ ชิ่งข้างก็กินแต่ชิ่งข้างก็ใช้ ชิ่งก็ยาวหน่อยอาจจะประมาณสัก10ประมาณสัก6-7 นิ้วอะไรเงี้ยครับ หรือไม่ก็8นิ้วไปเลย มาแล้วนะครับ ในนี้เราได้ปลานิลมา1ตัวเป็นกับข้าวครับ ตีหน้าดินนะครับได้ปลานิลกิน โอเค มาแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว น้องหน่อยเราก็เหงื่อออกนะเหงื่อหลอกรอบสองนั่น
โอ้ยบึกน้อย
เฮ้ยไม่น้อยหรอกแต่ก็พอได้อยู่บึกน้อยบึกน้อยครับบึกไซส์ประมาณ10กิโล10โล
โอ้บึกน้อยก็ปวดแขนอยู่นะว่าไป
สปินก็ปวดแขนปกติ
แล้วดูคันดีแบบยาวมากอ่ะ
ปลาบึกครับ
บึกน้อย
อ่ะ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้เอาไอหยุดกดหยุดได้แล้ว
ไม่ต้องเดี๋ยวตัวเองจับถ่ายเลย
อะไรคะ
น่าจะบึกนะ น่าจะเป็นบึกเล็กอยู่ หรือใหญ่
เข้าเร็วนะ ไม่ใช่สปิน
นี่สปริงไง
อืม
อะไรที่เขาทำในปริมาณที่มันเยอะได้กำไรทั้งนั้นแหละ
ต่อไปเท
นี่ถ้าเขาเป็นปลานิลตัวนี้เขากั้นใจตายไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
เออ เดี๋ยวนะทุกคน ขึ้นมาเมื่อกี้พี่ติ๊ด ทีแรกลงไปแล้วรอบนึงแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
เฮ้ยอย่าอยู่ตัวนี้ได้อยู่ กินแล้วครับปลาบึกครับ
เล่นเองเหรอเล่นเองใช่ไหม
คันสปินครับ ก็
เล่นเองนั่นแหละไม่ต้องส่ง
ผู้ คุมต้องเล่นเองครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้สปินนี้ก็เป็น ตะกร้อเบาครับ ชิ่งตัวนี้จะเป็นชิ่งล่าง ยาวประมาณ เกือบคืบครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นปลาบึกแล้ว เพราะตึงมาก ตอนนี้ปลาขึ้นเยอะนะครับ ก็ถือว่ามาก็คุ้มครับสำหรับ2 คัน ใครสนใจก็เข้ามาเล่นได้ครับ ก่อนงาน meeting ที่จะ เกิดขึ้นมา
มาลอง test ดูก่อนค่ะ
จะลอง test ดูก่อนครับ
หาเทคนิคหาอะไรลอง test บอร์ดดูก่อน
ก็ ผมจะตกหน้าดินนะครับ ผมไม่ได้ตกทุ่น ตีหน้าดินทิ้งไว้ครับ ก็นี่ก็ตีไปประมาณ น่าจะเกือบร่วมๆ10 นาทีครับ
นี่เราลงหน้าดินทั้งสองคันเลยใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่นี่เรามาถึงอันนี้ตอนประมาณ
บ่ายเที่ยงบ่ายเที่ยง
บ่ายเนาะ ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมาถึงที่นี่
ก็ตีหน้าดินอย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะสรุปผลรวม ให้ดูว่าเราได้ปลากี่ตัว หลุดก็เยอะนะครับ ขาดก็หลายตัว ทำไมถึงเลือกใช้สปินเพราะคัน10 ฟุตเนี่ย เพราะว่าเราอาศัยหวังผลไกลครับ คือ เขาเรียกตีไกลๆอ่ะ เอาลูกไกลๆอ่ะ
มันจะมีร่อง
ปลาซ้ายครับปลาซ้าย
เขาเรียกอะไรนะร่องที่เขาให้อาหารปลาปะ
ใช่ตีให้เลยร่องอ่ะเลยร่องมาหน่อยนึง
เราต้องตีให้ประมาณนั้นอะ
ย่าซื้อเลยนะ
ตีให้เลยร่องก็ น่าจะได้ตัว
อ๋อถ้าเจอปลาสามตัวจ่าย 100,000
ปลาก็ไม่ได้กินจัดหรอก แต่ว่า ก็กินเรื่อยๆอ่ะ
สี่
แต่วันนี้ขึ้นเยอะอยู่นะ
วันนี้ก็เกือบๆแล้วครับ ก็น่าจะติด ถ้ารวมหลุดรวมขาดด้วยก็เป็
ยี่ห้ออะไรกัปตัน
เป็น10อะ
น เลย10อ่ะ น่าจะเป็น20เกือบ20ตัว ทั้งบึกสวายกระโห้
เชื่อเขาจริงเลย เออเป็นธรรมชาติ
ก็คือขึ้นน่ะแต่คือแบบว่า มันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละทั้งวันอะวันนี้ ลองมานะคะ ลองมาดู meeting ก็จะเปิดให้จองรู้สึกจะ
หลังวันที่15ครับ
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
เดือนนี้ พี่เคไปแล้ว ระวังทุ่นด้วย
ใครสนใจจะร่วม meeting หรือว่าอยากจะมาเที่ยวพักผ่อนก็มาได้ค่ะบ่อตกปลาK11 นะคะ
ค่าคันก็150 บาท เหยื่อขนมปัง60 บาท หัวเชื้อก็
เนี่ยมาเต้นมั่วเฉยเลยหนูก็ไม่ให้แล้ว
มีจำหน่ายที่หน้าบ่อนะครับ
อือหือ
<laughs> พี่คีเล่นไหม เมื่อยแล้วเนี่ย ยังไงนะ
มีแต่ปลาเล็กกวนแล้วนี่ครับ มีปลาทับทิม
โอ้ ทับทิมด้วย
มีแต่ปลาเล็กกวนกลับแล้ว
เราได้ปลานิลเราไม่เห็นได้บ้างเลย
ทับทิมด้วยนะ
ทับทิมเนี่ย
เออ
เรานั่งแง่วอยู่เนี่ย ได้เลยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เฮ้ยเขาไม่ได้เอาสวิงมานะเว้ย พี่ติ๊ดเอาปลาไปปล่อยใส่สวิง
มีทับทิม
อ้าวติด ทำงั้นได้ไง <laughs> เราจะต้องเอาสวิงมาช้อนปลาแล้วติด
ก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวก็พี่ก็ต้องเอา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่แก
No
มาแล้วมาแล้วเร็วยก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 แล้ว
แกล้งน้อง
น่ารัก แน่นอน ไม่เห็นมาก ไม่รู้เรื่องนี้วะ
ขึ้นยังไง ใกล้ยัง
ยังสิ
น่ารักเนาะ
เดี๋ยวฝากพีเคจับไว้ก่อนพีเคพี่ฝากหน่อย
ยัง ปลาโดน
สายพี่
ปลาโดนแล้ว
ปลาก็ไม่ใหญ่แล้วช้าลานคนอื่นเขาด้วย
มาแล้วครับเทเลย
ยังดิโอ้
ออกมาข้างหน้าแล้วเนี่ย
ไป
เอา
โอ้
มัวแต่ดู
โห
นู่น
ไหนอ่ะยังไม่เห็นเลย
ยังไม่มา
เมื่อกี้มันมาแล้ว
โอ้พอดีอ่ะเราฆาตกรรมปลาสองชีวิตเลยนะโอเค
พี่วิทย์ไม่นะ ฝูงปลานิลน้อยของผม
ปลากำลังจะเข้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่วิทย์ละลานเนาะ แกล้งเด็ก
มาแล้ว
โอ้เด็กน้อย ไม่น้อยหรอก ก็ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ แต่ยังไม่ใหญ่เท่าเมื่อตอนกลางวันค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นไงคะวันนี้
ผลประกอบการ ก็หลายตัวอยู่นะ10กว่าตัว20ตัว ถึงว่าไม่รู้
ตูดคนหรือตูดปลา มึงรู้ได้ไงอ่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่จะมาตกไหมคะ
ก็ เดี๋ยวจะขยันลงคลิป ว่ามีเทคนิคที่ เรา เขาเรียกอะไร
มาม่า ต้องกินอ่ะ
ก็ลอง
ต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อ
ที่ เรียกอะไรที่แนะนำ แบ่งปัน ได้นิดๆหน่อยๆแล้วพอเป็นแนวทาง ประมาณนี้
แค่นี้เหรอจบแล้วเหรอ
แค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะทำคลิปลง YouTube แล้วก็ลงหน้ากลุ่ม ไปด้วย
ค่ะไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพจ Facebook วิทย์โปรเจกต์นะคะ ช่อง YouTube ก็วิทย์โปรเจกต์ แล้วก็วันนี้ที่บ่อตกปลา K11 Fishing นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เราก็แค่หยิบลงมาเฉย